อย่างไรก็ตามความพยายามของคนตระกูลนี้คนส่วนใหญ่ไม่ชอบแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองกลับกันยิ่งส่งผลทำให้เกิดกระแสการต่อต้านตระกูลของทักษิณมากยิ่งขึ้นนะครับมองเรื่องของการเสียดินแดนมากขึ้นและมองเรื่องผลประโยชน์ของประเทศไทยมากขึ้นซึ่งไปไปมากมาตระกูลไหนดังหากที่ได้ประโยชน์มากที่สุดในกรณีของเกาะกูดนั่นเอง สวัสดีครับมองพบกับผมเทิดศักดิ์จิมขิดวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าวว6หกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของเกาะกูดนะครับเรื่องของเกาะกูดมีคนตั้งคำถามกับขมนะว่าตกลงเรื่องของเกาะกูดเนี่ยถูกกรบข่าวโดยข่าวที่เรียกว่าดีไอคอนหรือไม่และดีไอคอนเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วเกาะกูดเป็นของใครวันนี้ผมมีคำตอบครับ ในยุคล่าเมืองขึ้นฝรั่งเศสส่งกองทัพเข้ายึดเวียดนามเป็นฐานที่มั่นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวฝรั่งเศสมองไทยเป็นเพียงลูกแกะเท่านั้นจึงรบกับไทยอยู่หลายครั้งเหตุการณ์ลงเอยด้วยการที่ไทยยอมเสียดินแดนบางส่วนและเงินค่าปฏิกรรมสงครามราว3ล้านฟรังจากกรณีพ,พษษษษิพาทวิกฤตการณ์รอสองร้อยสิบสองหลังจากนั้นรัฐบาลสยามและฝรั่งเศสทำสนธิสัญญาแบ่งปันดินแดนขึ้นใหม่มีใจความบางส่วนในข้อ2ระบุเกี่ยวกับเกาะกูดว่า รัฐบาลฝรั่งเศสยอมยกดินแดนเมืองด่านซ้ายและเมืองตราดกับทั้งเกาะทั้งหลายซึ่งอยู่ภายใต้แหลมสิงห์ลงไปจนถึงเกาะกูดนั้นให้แก่กรุงสยามซึ่งใจความดังกล่าวตรงกับเอกสารต้นฉบับของฝรั่งเศสลงนามโดยคอแลงเดอปลรังซีกับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการจึงเป็นที่แน่นอนแล้วว่าเกาะกูดเป็นของไทยนับแต่สมัยรัชกาลที่หจชวบจนปัจจุบันนั่นเองละครับ23ตุลาคม วันปียะมหาราชเธอไปเธอไปทวงให้ฉันหน่อยนะเรื่องเกาะกูดก็บอกเราอยู่กันมาเป็นสิบเป็นร้อยปีตั้งแต่รัชกาลที่ห้าตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสมาล่าอาณานิคมแล้วก็ตกลงกันแล้วมีหลักฐานชัดเจนว่าฝรั่งเศสบอกโอเคเกาะกูดเนี่ยยกให้ประเทศไทยก็อยู่กันมาไม่มีใครมาทวงมาหามายุ่งกับเกาะกูด จนทักษินเนี่ยกลับมาปีเดียวจะกลับมาเอาเกาะกูดไปแบ่งให้กับกัมพูชาของพ่อมาเหอรอเกาะกูดน่ะของประเทศไทยของคนไทยคุณจะทำอะไรตัดสินใจอะไรถามประชาชนหน่อยเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วเราพูดกันมานานแล้วขนาดทหารเรือเขายังบอกเลยนะคะ พะเขารักษาหน้าน้านรักษาแถวนัน้น่ะเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ยอมเสียแผ่นดินแม้แต่ตารางนิ้วเดียวเกาะกูดเป็นของไทยไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนแต่อย่างใดไออินาการเมืองหน้าไหนคิดทําไทยเสียดินแดนอยากลองส้นตีนของประชาชนก็ลองดูรอบนี้ไม่ใช่แค่ออกมาไล่แต่ต้องตะเพือดมันให้พ้นแผ่นดินไทยทั้งโคดบรรพบุรุษไทยก็ผู้บ้านเมืองมา ไม่ใช่ไอ้พวกเจ็กไต้หวันหรือเจ็กแซ่กูภาคเหนือโคตรง่าของพวกมึงเข้ามาอาศัยบนแผ่นดินนี้ทำมาหาแดกกันจนรวยพวกมึงยังคิดชั่วสมคบคิดทำเรื่องอับปีหาผลประโยชน์จากชาติทำให้เสียดินแดนลูกหลานไทยต้องช่วยกันปกป้องตอบแทนคุณบรรพบุรุษอย่าให้ท่านชีหน้าด่าได้ว่าเป็นลูกหลานจันไรข่าวดีไอคอนมาปัน่นหัวเราดีดมือซ้ายให้พวกเราสนใจแล้วส่งไอ้หิงไปเจรจากับฮุนมาเน็ต ถ้าพวกมันทําได้ตาม MO ็4ซนี่เป็นเรื่องใหญ่แน่นอนครับพี่น้องครับาอกูดเป็นของเขาอิหลีมันมีเอกสารหลักฐานครับเข้ามาได้ได้มาฟรีๆได้เข้าเสียไปตั้งมากมายเสียสอบพันมดประเทศเพื่อแลกกอกูดแลกจันทบุรีแลกตราดเอาไว้ปรากฏว่ามันก็เป็นของไทยมาตลอดนะครับคันอเมริกาบ่มีดาวเทียมกายมากแล้วก็บพะมีนคนมีแคแ่แหลมมาบอกให้ฟังว่า้างใต้นั้นน่ะมีบ่อกแก๊สที่ใหญ่ที่สุด ไงชิบหายอยู่ใต้น,นั่นนะครับหลังจากนั้นพ่อัมพูชาเขาหู้ข้าวนี่เขากะว่าท่านที่ว่าโอ้ยจะมานับเอาอย่างนี้ไม่ได้มันก็ต้องนับจากชายฝั่งกอะกงออกไปสิเอาจากชายแดนัมพูชาลากเส้นไมออกมามันครอบเอากาะกูดเท่าไปพร้อมครับพี่น้องมันเป็นอย่างนี่พี่น้องครับกัมพูชาเขาก็บอกว่านี่กติกาของใคอยนีย่คือต้องลากไป200ไมทะเลมันครอบคลุมพื้นที่ของเกาะกูดเอาไปครับซึ่งถ้าเป็นปกติ ถ้าเป็นคนดีๆผู้ใดกระร้างถูกบ้านเฮ้าเนี่ยคนธรรมดาย,ย่างพวกเฮ้าเนี่ยคันคางเฮื่อนยู่ดีมันถอนรักหัวเราย่ายเขามาฟังเฮ้าเนี่ยผมถามน่ยพี่น้องครับมันมีผู้ใดสิยอมรับได้บ่หึมคันคางบ้านย่ายลักหัวขามมาข้างฟานเฮ้าล้วก็ลื้อหัวมาสร้างบ้านเฮ้าเฮ้าตอ้องคิดยังไงมันก็ต้องบอกให้เขาถ้าไม่ต่อยปากก็ยิงกันล่ะครับเท่านั้นครับคนดีๆก็ต้องทําอย่างนี้แต่ปรากฏว่าเมื่อปีสอง4ันรสี่บสี่ปรากฏว่าท่านกับเจรจากับผู้ชาบอกว่าโอเค ถ้าท่านย้ำม,มาตรงนี้เอา,อางี้แล้วกันหารสองเนาะหารสองเนาะชิปหายหารสองกันยังไงมันเป็นของเรานะ่ะมันต้องเป็นของเราร้อยเปอร์เซ็นตให้กะบพีกเดียวก็ไม่ได้มันเป็นของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เด้พี่น้องคนอีสานครับพี่น้องจะพักเพื่อให้ปันได้กระซางเถอะแต่ว่าสิเอามูลมั่งเข้าไปหารปันให้เขมนเนตนี่ย่ยอมอยู่บ่กพี่น้องครับ ตอนพลเอกประยุทธ์อยู่ไม่เห็นมีใครมาล่ําไรเรื่องกอ่อกูดไม่เห็นมีอะไรเลยพอพักเพื่อไทยขึ้นมาเป็นใหญ่แล้วเป็นยังไงครับท่านทักษิณออกจากรูปบานปับ๊บสมเด็จพูนเส้นแคแดแลดมาหากรมูพี่น้องครับมาเยี่ยมมายามหอดบ้านคิดว่าเขามายามกันพี่ไอ้เป็นน้องตีเขามาท่วงเอ็มโอยซีซีนี่เด้พี่น้องครับตอนนี้พวกมันจะทําอะไรกับประเทศเราก็าได้เป็นไงครับมันคุ้มไม่ล่ะที่เราจะต้องเสียกอ่อกูดไปนะทางพักพลังประชารัฐมีมติ เห็นควรจะให้ยกเลิก MOU 2544นี้นะครับเรื่องจาก MOU นี้เป็นมติคอรมอรที่มิชอบด้วยกฎหมายและที่สำคัญจะเป็นชนวนเหตุให้ประเทศไทยเสียเอกราชเสียดินแดนโดยเฉพาะเกาะกูดนะครับซึ่งล้นเก้าในหลวงรัชการที่หท่านทรงโปรด และทรงจารึกเอาไว้ว่าเกาะกูดเป็นพื้นที่เป็นอนาเขตของประเทศไทยนะครับการมี m o u 2 5 4 4มีความเสี่ยงมีความอ่อนไหวต่อการสูญเสียพื้นที่นะครับทางทะเลและพื้นที่ต่อเนื่องกว่า26,000ตารางกิโลเมตรนะครับซึ่ง m o u 2 5 4 4 มีความแตกต่างกับข้อตกลง JBA ซึ่งประเทศไทยทำไว้กับประเทศมาเลเซียนะครับเช่นบุชาหลาชทวีปอยู่ตรงนูน้นลากมา200ไมล์ทะเลเกยกันตรงไหนเราถือว่าเป็นเขตทับซ้อนเขตทับซ้อนตรงนั้นถ้ามีทรัพ,พยากรอยู่ก็ถือว่าแบ่งกันคนละ50ผมจะไม่วันเอาทรัพ,พยากรของชาติ มาแลกกับเส้นเขตแดนครับผลประโยชน์ของชาติความเป็นไทยเส้นเขตแดนของไทยอาณาเขตประเทศไทยเป็นอย่างไรต้องเป็นอย่างนั้นครับผมจะไม่มีวันครับแต่ไม่ว่าจะสําคัญอย่างไรขอให้ท่านมั่นใจครับว่าไม่มีอะไรสําคัญกว่าความเป็นไทยเอกราชและอาณาเขตของชาติไทยครับขอบคุณครับถ้าคุณยอมรับว่าแหล่งปิโตเลียมเป็นพื้นที่ทับซ้อนใต้เส้นละติจูดที่11เนี่ย แล้วพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ทับซ้อนคุณลากเส้นขึ้นไปเป็นสี่เหลี่ยมคามสี่เหลี่ยมคางหมูไม่ใช่สี่เหลี่ยมทักษิณแต่มันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละถ้ายอมรับว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ทับซ้อนแล้วลากเส้นขึ้นไปเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเกาะกูดก็กลายเป็นพื้นที่ทับซ้อนเช่นเดียวกันเมื่อคุณยอมรับตรงนี้ทับซ้อนลากเส้นไปเกาะกูดก็เป็นพื้นที่ทับซ้อน เหมือนกันมันก็จะคล้ายๆที่เราไปยอมรับเขาพระวิหารว่าให้กัมพูชาขึ้นทะเบียนเขาพระวิหารแต่เพียงผู้เดียวนั่นเองตังแต่คำถาม,ถาม,ถามจึงถามกันมาวันนี้มันเป็นพื้นที่ทับซ้อนหรือเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนกันแนะ่คนไทยยังไม่ลืมเรื่องเขาพระวิหารนะครับอย่าทําให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ารอยกับลูกสาวเลยครับอย่าทําให้เราต้องสูญเสียบางส่วนของเกาะกูดหรือบางส่วนของหน้านาน้าประเทศไทย ในยุคของในยกแพรทองทานหรือในยกอ้งอิงเลยครับประสบการณ์แบบนี้เป็นสิ่งที่จะทําให้พวกเราคนไทยโกรธแค้นนะมากๆนะครับในการทําการเมืองแบบนี้ในการที่ยึดของผลประโยชน์ตัวเองเป็นหลักและต้องประนามการความเคลื่อนไหวแบบนี้นะในต่อมาคือ m o u ปี2544ที่เขาชอบอ้างนักอ้างหนะครับคำถามคือมีการอ้างถึงเขตแดงของฝั่งคาบูชาในแบบนั้นได้อย่างไรประเด็นคือตรงนี้ครับ ทำไมคุณคิดว่าคนไทยยอมกันง่ายขนาดนั้นเลยนะครับหรือคุณคิดว่าคนไทยเป็นหูเป็นตากันขนาดนั้นเลยครับแล้วคําถามคือสิ่งที่คุณทําเนี่ยครับคนไทยจะยอมได้อย่างไรหลังจากนี้เป็นต้นไปผมไม่ได้ขู่นะครับถ้าเดินหน้าเรื่องนี้เราทําให้ประเทศไทยต้องสูญเสียดินแดนหรือกรรมสิทธิ์คุณคิดว่าลูกสาวคุณจะอยู่ในเมืองไทยได้อีกไหมนะครับเพราะว่าในบริเวณนี้เป็นบริเวณที่เชื่อกันว่ามีเป็นแหล่งนะครับก๊าซธรรมชาติกับเปโตรเลียมที่ เกือบจะพูดได้ว่าดีที่สุดในโลกนี่จากปากคำพูดของทางด้านผู้จัดการของทางด้านเชฟรอนเองนะครับแต่ถ้าเราเกิดเราดูหลักไปแล้วเนี่ยนะครับที่เขตขีดเส้นแดนมานี้มันค่อนข้างสําหรับผมนะก็ดูสนุกรูกสึกว่าจะขัดความรู้สึกมากๆเพราะว่าทางเขมรจะขีดนะครับเส้นแดนของตัวเองนะครับคือสีน้ําเงินนี้นะฮะออกมาเป็นอย่างนี้นี่เส้นกัมพูชาคือล้ำเข้ามาในคือล้ำเข้ามานะครับคือผ่านเกาะกูดของเราเนี่ยเข้ามาอ่าวไทย ว้าเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับส่วนฝ่ายไทยนะครับบอกว่านี่คือเขตแดนของเรานะฮะก็เลยทําให้บริเวณพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ทับซ้อนกันนะครับทางภาษาเทคนิคนะครับเขาเรียกว่าส่วนนี้นะครับคือบล็อก B บล็อก B อ่าบล็อก B คือทางเชฟรอนเนี่ยเข้าได้สัมปทานจากทางเขมรละบล็อก A ก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าทางเชื่อต้องผ่านมานี่เชฟรอนยังไม่ได้มีการไปขุดจริงๆจังๆมีการสำรวจแล้วเนื่องจากว่า ภายในพื้นที่บริเวณของเขเมรเนี่ยไม่ได้มีน้ํามันหรือว่าก๊าซธรรมชาติเยอะ,ะถ้าเกิดทําไปไม่คุม้มเขาก็เลยรอให้มันรวบกันสองอแปลงไปเลยบ,บล็อก B กับบล็อก A พร้อมกันไปเลยแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังตกลงกันไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าสมัยุรัฐบาลทักษิณเนี่ยกับสมัยคุณเซนก็มีการตกลงกันแบ่งผลประโยชน์กันไปแต่บังเอิญว่าถูกปฏิวัติซะก่อนก็เลยข่าราคาสั่งก็เลยทําให้เรื่องนี้ขราคาอยากที่จะเน้นย้ำนะครับว่าจริงๆแล้วจุดยืนของ ทางการไทยเราโดยเฉพาะยิ่งทางฝ่ายทหารความมั่นคงจริงๆอย่างไรเขตแดนเราคืออย่างไรถ้าเขตแดนเราเป็นอย่างนี้เนี่ยก็มาสิทธิ์ในส่วนนี้น่าจะเป็นบล็อกบีนี่น่าจะเป็นของไทยค่ะไม่ทับซ้อนไม่ทับซ้อนนะสำหรับสำหรับผมนะฮะที่ผ่านมาก็ดูคลาบคลายคลากับว่ามีการยอมรับว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนและเจรจากันเพื่อที่จะแบ่งผลประโยชน์มาแล้วในช่วงก่อนนี้ก็คือช่วงของรัฐบาลยุคของคุณทักษิณนะคะคุณธนงฮะครับอ นี่ฮะคือบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ต้องการที่จะสำรวจมากที่สุดนะครับในสูตรที่มีการพูดคุยกันสมัยรัฐบาลคุณทักษิณกับคุณเซนนะครับก็คือว่าในพื้นที่ที่ทับซ้อนกันถ้าหากว่าบ่อน้ํามันหรือบ่บก๊าซเนี่ยพื้นที่ไหนใกล้ชิดประเทศไทยมากกว่าก็ไทยก็จะได้ประโยชน์ไป80%ดสิบเอร์ซทางกัมพูชาเอาไปยี่สิบของเราได้มากกว่าถ้าหากว่าส่วนไหนเนี่ยมันทับซ้อนกันครึ่งครึ่งก็แบ่งผลประโยชน์กัน ห้าสิบห้าถ้าส่วนไหนที่ใกล้ชิดกับทางด้านเขตแดนของทางด้านกัมพูชามากกว่ากัมพูชาก็เอาไป80เราเอาไปยี่สน่าสังเกตนะครับว่า,าดีลนี้การเจรจา,ารนี้คนที่เป็นตัวกลางคือไทยยูเอสบิสเ s สเคาน์เอหรือว่าสภาธุรกิจไทยสหรัฐอเมริกาซึ่งทาหน้าที่เจรจา,ารให้กับทางฝ่ายเชฟรอน โดยที่ผมขอตั้งข้อสังเกตว่าทําไมปตทไม่ได้มาเข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่ตอนนั้นทั้ง,ท,งที่บริเวณนี้เป็นบริเวณพื้นที่ของไทยปตทก็มีศักยภาพทําไมปตทไม่ทําเองทําไมถึงให้บริษัทตาท่างประเทศเข้ามาทำเพราะฉะนั้นเองก็ตั้งขอตั้งเป็นเป็นคำถามขึ้นมาก่อนตั้งข้อสังเกตขึ้นมาก่อนว่าถ้าหากว่าจะมีการตกลงกันต่อไปเนี่ยระหว่างปตทหรือว่าเชฟรอนไทยจะได้ สำรวจหรือว่ารับสัมปทานในบริเวณบล็อกบีนี้ครับอันนี้เป็นถือว่าเป็นสนธิสัญญาระหว่างประเทศด้วยถ้าเกิดเป็นสนธิสัญญาระหว่างประเทศเดิมทีในกฎหมายของรัฐธรรมนูญฉบับเก่าใช่ไหมครับต้องผ่านมาตรา190มาตรา190ต้องผ่านกระบวนการพิจารณาของรัฐสภาก็เลยมีความพยายามของของรัฐบาลสมัยคุนยิ่งรักใช่ไหมครับชี้วัดว่าที่จะแก้มาตรา190นี้เพื่อว่าสนธิสัญญ,ญา ระหว่างประเทศบางฉบับไม่จําเป็นที่ต้องเข้ารัฐสภาค่ะไม่ทราบเหมือนกันว่าตอนนั้นเนี่ยมีความพยายาม,มแก้มาตรา190าเพื่อที่จะคอยเซ็นสัญญาตัวบล็อกบีนี้หรือเปล่าดีไอคอนกําลังเป็นข่าวดังแต่จบระวังเกาะกูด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 เป็นของคนไทยอย่าเอาไม่ยกให้ใครเป็นของคนไทยร้อเปอร์เซ็น เกาะกูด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 ไม่ใช่ของแมทข้งเหลี่ยมอย่ามาจองเวงกับแผ่นดินให้มนไปเพื่ออะไรจะขุดเอา M O U สี่คนอับปีเคยเซ็นเอาไว้จะให้เกาะกูดของไทยที่ทับซ้อนกับตําู ของคนไทย100ประเด็นแรกมันกรบข่าวจริงไหมจริงนะครับแต่เจตนาให้มีการกรบข่าวใช่ไหมไม่ใช่นะครับแต่พอระยะแรกเนี่ยพอดีไอคอนดังขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากรายการโหนกระแสข,ของทางช่อง3นะครับโดยคุณหนุ่มกัญชัยนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นก็เป็นกระแสข่าวพี่มีการแจ้งความคดีกันขึ้นมา,นมาเกี่ยวข้องกับดารา และกำลังจะยาวไปถึงนักร้องนะครับนักแสดงเพิ่มเติมและตอนนี้กำลังลามไปยังนักร้องนะครับลามไปยังทนายความที่เกี่ยวข้องกับคดีการโชคทรัพย์และตอนนี้ก็มีการแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับนักร้องทั้งหลายทั้งทนายความด้วยนะครับนอกจากนี้ทนายความของบอสเนี่ยนะก็ไปแจ้งความ เอาผิดกับตำรวจกรณียึดโทรศัพท์มือถือคดีดีบานปลายแต่ประเด็นสำคัญเรื่องของเกาะกูดเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราจะเสียดินแดนหรือไม่เรื่องของเกาะกูดมีความพยายามใช่ไหมใช่อยู่มา3 400ปีประเทศไทยไม่เคยเสียดินแดนโดยเฉพาะเกาะกูดแต่พอรักศิลกลับมายัางประเทศไทยได้มีถึงปี สิ่งที่เกิดขึ้นประเทศไทยก็จูจ่ๆก็อาจจะเสียเกาะกูดขึ้นมาได้นะครับอย่างไรก็ตามคําพูดการสปีดของทักษิณชินวัตรนะรและการถแถลงของนโยบายของพรรคเพื่อไทยและการไปพบเจอนะกันของอุ้งอิงกับฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซนที่ประเทศกัมพูชาทําให้ถูกตั้งข้อสงสัยว่าตกลงมันจะเป็นยังไงกันแน่นะครับในขณะที่ญาต,ญาติญาติของทาง ข้าฟ้านะเขาก็ปรากฏว่าจะเอาเรื่องนี้มาอ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนขึ้นมานะแล้วก็จะดำเนินการนะแบ่งแยกผลประโยชน์ตามนโยบายของทักษิณชินวัตรนะครับเรื่องของกบข่าวก่อนกบข่าวไหมนะครับจริงๆแล้วเป็นเรื่องของกระแสข่าวธรรมดาแหละนะครับที่ดีไอคอนทำขึ้นมาพอทำขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยก็มีนักการเมืองก็โหน นะครับโหนด้วยการพยายามจะลากคดีนี้ไปดีเอซาพยายามจะลากไปสามารถพยายามจะลากไปนักกรองฝั่งลุงป้อมนะยาวนะจะลากไปใครฮะจะลากไปเรืองไกรนะสุดท้ายก็ไม่มีประจักษ์พยานแล้วก็จะพยายามลากไปท่านวอวชิโรยานสุดท้ายก็เรื่องก็เงียบไปแต่เรื่องตวัดกับ ปรากฏว่านักร้องทั้งหลายเนี่ยนะที่อ้างว่ามีหลักฐานโน่นนี่นั่นพอตำรวจสอบปากคำเสร็จไม่มีพยานหลักฐานไม่มีประจักษ์พยานอื่นใดยืนยันว่ามีการโอนเงินดิจิทัลนะครับไปทาที่นักร้องมีการกล่าวอ้างออกตามสื่อต่างๆนะครับซึ่งนะฮะคนที่ไปออกสื่อคนที่ไปพูดคนที่ไปออกรายการนะฮะก็ย่อมมีความผิดตามกฎหมายซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับบิ๊กตายก็เตือนบิ๊กเต่าก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการเตรียมแจ้งความอดีแล้วก็จับคุมนักร้องแล้วก็ทนายความหลายคนเรื่องของเกาะกูดล่าสุดเป็นยังไงนะครับล่าสุดคือสสของกัมพูชาฝ่ายค้านก็เรียกร้องให้ฮุนมาเน็ตไปฟ้องศาลโลกนะครับการฟ้องศาลโลกเพื่อที่จะเรียกร้องให้เกาะกูดมาเป็นของกัมพูชาในขณะที่ สื่อของกัมพูชาก็ประกาศนะครับว่าเกาะกูดเป็นของกัมพูชาและสิทธิผลประโยชน์แหล่งพลังงานน้ำมันนะที่บอกว่าดีที่สุดในโลกเนี่ยอยู่ที่เกาะกูดนะครับจริงๆแล้วแหล่งน้ำมันดังกล่าวเนี่ยเป็นหางของหมู่เกาะสเปลลี่นะครับซึ่งเกาะกูดนั้นนะจนถึงขนาดนี้อยู่มาเป็นลอยหลายร้อยปียังคงเป็นของไทยแต่พอทักษินกลับมาปุ๊บอ่าจู่จูเกาะกูดก็กับกลาย เป็นพื้นที่ทับซ้อนโดยมีการอ้างอิง MOU ปี2,544ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่มีฮุนเซนเป็นนายกรัมตรีและทักษิณเป็นนายกรัมตรีสมัยนั้นต่อมาคุณพิศิษฐ์เวชาชีวะได้มีการยกเลิก MOU 2,544บันทึกข้อตกลงที่จะแบ่งปันผลประโยชน์ทั้ง2ฝ่าย ต่อมาก็มีความพยายามอีกครั้งหลังจากที่ทักษิณชินวัตรหลบหนีออกนอกประเทศและไปเป็นที่ปรึกษาของฮุนเซนนะครับแล้วก็มีการสร้างกำแพงโปรขึ้นมานอ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนในขณะที่กองทัพเรือได้มีการทำหนังสืออย่างเป็นทางการผ่านกระทรวงการต่างประเทศไปยังกัมพูชาถึง5ครั้งนะครับให้ทำลายกำแพงเหล่านั้นเพราะบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ที่เรียกว่าอ่าวไทย ไม่ใช่อา่าวกัมพูชานะครับมีความพยายามใช่ไหมมีการตั้งบริษัทใช่ไหมที่จะให้ผลประโยชน์กับตัวเองครอบครัวและพักพวกจริงฮะถามว่าพื้นที่เหล่านั้นเป็นพื้นที่ของใครเป็นพื้นที่ของไทยไม่ได้เป็นพื้นที่ทับซ้อนนะครับตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันตั้งแต่สมัยรชัชกาลที่5นะครับอย่างไรก็ตามความพยายามของคนตระกูลนี้คนส่วนใหญ่ไม่ชอบแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองกลับกัน ยิ่งส่งผลทําให้เกิดกระแสการต่อต้านตระกูลของทักษิณมากยิ่งขึ้นนะครับมองเรื่องของการเสียดินแดนมากขึ้นและมองเรื่องผลประโยชน์ของประเทศไทยมากขึ้นซึ่งไปไปมามาตระกูลไหนดังหากที่ได้ประโยชน์มากที่สุดในกรณีของเกาะกูดนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ Yeah. ึ <t> ่งดวงจิตเตรียมเมตตา รงมงความหมายสี่วิไลอุที่ไทยไทยท้งลาหนึ่งชีวิตหนึ่งแผ่นดินหนึ่งพื้นทราคือสรัทาลวนเป็นไทยใจเดียวกัน Đừng mua cái mày cười lấy xứng mua tiền Đừng buông bia mẹ สู้กุศลทาวันนี้ยังมีไรรงคงความหมายสิวิลลยู่ที่ใจใครทั้งราหนึ่งชีวิตหนึ่งแผ่นดินหนึ่งพื้นฟ้าคือศรัทธารวมเป็นไทยใจเดียวกัน หนึ่งชีวิตห,หนึ่งแผน่นดินหนึ่งพื้นฟ้าคือสัมนธ์รวมเป็นไทยใจเดียว์รำ